สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับภาพหวานๆในงานหมั้นของปีเตอร์กับเจ้าสาวกันเลยนะคะ
ปีเตอร์หมั้นเจ้าสาวหวานชื่น จัดพิธีแห่ขันหมากเน้นความเป็นร็อกเกอร์ เตรียมฉลองแต่งงานต่อ 5 ตุลา เมื่อวันที่ 29 เมื่อเวลา 7 นาฬิกาที่ห้องแกรนด์ฮอลล์ โรงแรมพลาซ่า แอทธินี ได้มีพิธีหมั้นของคู่รักบันเทิงระหว่าง นางสาวพลอยพรรณ ทวีรัตน์ แอร์โฮสเตสสาว บุตรีนายชัยรัตน์และนางพิจิตตา ทวีรัตน์ และนายปีเตอร์ คอป ไดเรนรัตน์ นักร้องนักแสดงคนดัง บุตรนายสเวน คอป และนางนวรัตน์ ไดเรนรัตน์ โดยมีนายประสิทธิ์ ทวีรัตน์ คุณตาของเจ้าสาวเป็นประธานในพิธี โดยในช่วงเช้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ทำพิธีทางศาสนา ตักบาตรพร้อมถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ จนกระทั่งเวลา 8 นาฬิกา 29 นาที ก็ได้ฤกษ์แห่ขันหมาก โดยเจ้าสาว ขออภัยค่ะ โดยเจ้าบ่าวเน้นความเป็นร็อกเกอร์ ด้วยการนำขบวนรถมอไซค์ฮาร์เลย์เดวิดสัน จำนวน 20 คัน ขี่นำขบวนแห่ขันหมาก และโห่นำด้วยเพลงร็อก ต่อมาในเวลา 9 นาฬิกา 9 นาที เจ้าบ่าวได้สวมแหวนแต่งงานให้กับเจ้าสาว เมื่อสิ้นสุดการสวมแหวนก็ได้มีพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ โดยมีนายสมชายและนางนฤมล แก้วเปล่งศรีสกุล ญาติของเจ้าสาวเป็น